โพสท่า โอเค สวยค่ะ สวยค่ะโดดโพสท่า เออสวยงาม
โอเค
สวยงาม คนที่สามมาเลยค่ะลูก โพสท่าเลย เดี๋ยวให้ไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวมาใหม่อีกหนึ่งรอบจะให้เต้นแดนกระจายเลย เออ
อ่ะยิ้ม โชว์ม้าหน่อยโชว์ม้าหน่อย
โชว์ม้านี่มาขอหน่อยเออ
อ่ะยิ้มโอเคไป
มา ลือเสียลือเสียลือเสีย
เอาเลยสิ เออ
พระลือเสีย
อ่ะไป
พระลือเสีย
อ่ะเงาะ อ่ะแอค
ชอบน้องอ่ะ
แอคหน่อยแอคหน่อย
ไม่เอานะ
อ่ะไป
อ่ะแม่แก้อ่ะแม่วันทองโทษทีค่ะ
อ่ะ อ่ะแม่มันทอง โอเคไปอ่ะเก
แม่วัน
เค
แม่วันแล้วก็แม่แก้วโอ้โหแม่แก้วเรียบร้อยน่ารัก
อ่า ยิ้มหวานไป
เหมาะอ่ะ
อ่ะยักษ์มา
นางยักษ์โอ้โห
โอเคอ่ะยักษ์
อันนี้ยักษ์ในร่างที่เป็นร่างใหญ่นะคะ
อ่ะมองกล้องนู้นด้วย